มาแล้ว
ใช่ไม่ต้องปอกหรอก
<laughs> มองไม่เห็น
เอ้ยให้มันเลยลูก ยืนได้เฉย เดี๋ยว
อ้ายล่วง พี่เบิร์ดให้ตัวนี้ด้วย
อ่าลูก
อ่า ขอแล้ว
ไปให้ตัวนู้นลูก
อ่า
อ่า
<laughs>
ให้ตัวนี้
ลาน้อยมาให้รางวัลแล้ว
วันนี้ก็ให้ได้ลูกเฉยเฉยอ่ะ
พ่ออยู่พ่ออยู่ ขอแล้วแล้ว ได้จับได้บ่ายได้ พี่สาวจะให้รางวัลแล้วสวัสดีจ้าด้วยแล้ว
สวัสดีจ้า
ครับสวย ครับผม
ให้ยื่นให้มันดิ ยื่นให้มันสิ
เนี่ยพี่สาวให้รางวัลแล้ว เอาเปามารับติ้งไงแล้วเดี๋ยวพี่สาวให้20 บาทแล้ว เว้ย มา เว้ย
พี่เบิร์ดให้ตอนนี้หน่อย
เอากินก้อนบอก เดี๋ยวหน่อยคือกล้วยระเบียบก่อน กินกันตลาดดีๆนะ เก็บด้วยเก็บ เก็บแล้วส่งคืนด้วย หยุดลง
จู้
มาแล้วส่ง หยุด เอาตะกร้าแม่เขาหน่อยครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้เราชนะได้ ไม่ได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ